ยินดีต้อนรับสู่ช่องประสิทธิ์อภิสิทธิกุล คลิปทั้งหมดทางช่องประสิทธิ์อภิสิทธิกุล จัดทำเพื่อ หนึ่ง แบ่งปันความรู้เพื่อศึกษาและสะสมทั้งซื้อขาย สอง รับซื้อขายเหรียญแบงค์ตามที่ประกาศ สาม ราคารับซื้อขึ้นอยู่ความพอใจทั้งสองฝ่าย ราคารับซื้ออาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด สี่ เหรียญแบงค์แบบไหนที่จะรับซื้อจะแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สาระน่ารู้เหรียญกษาปณ์และธนบัตรไทยรัชกาลที่เก้าเพื่อศึกษาและสะสม ร้านค้าตลาดรถรับจ้าง ดูก่อนใช้อาจมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญ รีบหาด่วนติดตามรับชม ประสิทธิ์อภิสิทธิกุล รับซื้อขายเหรียญแบงค์ ขายของที่ระลึกของสะสม โทร ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า หก แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า หก แปด เฟซบุ๊ก ประสิทธิ์อภิสิทธิกุล ติดตามได้ทางช่อง ยูทูบ ประสิทธิ์อภิสิทธิกุล กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม ขอบคุณครับ เหรียญห้าสตางค์ทองแดงตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ขนาด สิบห้า มม น้ำหนัก หนึ่งจุดยี่ห้ากรัม จำนวนการผลิต สี่สิบหกล้านสี่แสนสี่หมื่น เหรียญ ราคาประเมิน ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อย บาท ต้องการขายถ่ายรูปให้ชัดเจนเพื่อประเมินราคาส่งมาที่ เฟซบุ๊ก ประสิทธิ์อภิสิทธิกุล ไอ บี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า หก แปด สวัสดี